สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ RZ Auto Review วันนี้ผมมาจะพาคุณเข้าสู่โลกของความหรูหราและพลังแห่งอนาคตบน สาม ล้อสุดอลังการ รถที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการขับขี่ธรรมดา แต่มันถูกสร้างมาเพื่อสร้างตำนานใหม่แห่งการเดินทาง นี่คือ สองพันยี่สิบหก Golden Trike รถ สาม ล้อสุดหรูแห่งยุคอนาคตที่รวมทั้งความสวยความแรงและเทคโนโลยีล้ำยุคไว้ในคันเดียว Golden Trike สองพันยี่สิบหก เป็นผลงานชิ้นเอกขององค์การออกแบบจากทีมวิศวกรชั้นนำในยุโรป ที่ต้องการสร้างยานพาหนะที่อยู่กึ่งกลางระหว่างมอเตอร์ไซค์พลังสูงและรถสปอร์ตสุดหรู ตัวรถมีโครงสร้างแบบไฮบริดผสมระหว่างอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ น้ำหนักรวมอยู่ที่เพียง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับพลังมหาศาลที่ซ่อนอยู่ภายใน ดีไซน์ภายนอกของ Golden Trike มาในแนวฟูตูริสติกพร้อมเส้นสายที่เฉียบคมและไฟเลดเต็มระบบด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟคู่ทรงเพชรแบบ crystal beam ที่ให้แสงสว่างคมชัดสูงและช่วยสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟเลดแบบ Infinity Bar ที่ทอดยาวไปทั่วตัวรถสะท้อนความหรูหราและล้ำสมัยในทุกมุมมอง ช่วงล่างต่ำแต่ทรงพลังทำให้รูปลักษณ์ของมันดูคล้ายเครื่องบินรบบนถนนมากกว่ารถสามล้อทั่วไป หากคุณมองเข้าไปภายในจะพบกับห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างประณีตเหมือนรถซูเปอร์คาร์ เบาะหนังแท้ระดับพรีเมียมจากอิตาลีถูกตัดเย็บด้วยมือ มีระบบทำความร้อนและระบายอากาศในตัว ตัวเบาะยังสามารถปรับตำแหน่งได้ด้วยระบบไฟฟ้าแบบ Memory Function เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดพวงมาลัยถูกออกแบบให้มีแรงต้านอัตโนมัติตามความเร็ว คล้ายระบบในรถสปอร์ตชั้นนำหน้าจอแสดงผลหลักเป็นแบบ ที เอฟ ที ดิจิทัลขนาด สิบสี่ นิ้วที่แสดงข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่ความเร็ว โหมดการขับขี่ไปจนถึงระบบนำทางแบบ สาม ดี โฮโลแกรมที่สามารถฉายเส้นทางขึ้นบนกระจกด้านหน้าได้โดยตรง หัวใจของ Golden Trike สองพันยี่สิบหก คือขุมพลังไฟฟ้าแบบ Dual Motor ขับเคลื่อนล้อหลังสองล้อแยกอิสระ ให้กำลังรวมสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ หรือเทียบเท่า สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า สี่ร้อย นิวตันเมตร ส่งผลให้รถ สาม ล้อนี้สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สามจุดสอง วินาที ซึ่งถือว่าเร็วพอๆกับซูเปอร์คาร์บางรุ่นระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะจะปรับแรงบิดของแต่ละล้อแยกจากกันเพื่อให้เข้าโค้งได้อย่างมั่นคงและแม่นยำ Golden Trike ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ ยี่สิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง และยังรองรับการชาร์จเร็วด้วยระบบ Ultra Fast Charge ที่ใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีในการชาร์จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวแบตเตอรี่ติดตั้งอยู่ตรงกลางช่วงล่างของตัวรถ ทำให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำและช่วยเพิ่มความมั่นคงเมื่อเข้าโค้งแรงๆ ในส่วนของระบบการสะเทือน Golden Trike มาพร้อมกับโช้คไฟฟ้าแบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนอัตโนมัติตามพื้นผิวถนนและโหมดการขับขี่ โหมดที่มีให้เลือกได้แก่ Comfort Sport Track และ Eco ในโหมด Comfort ระบบจะเน้นความนุ่มนวลและเสถียรในการเดินทางไกล ส่วนโหมด Sport จะปรับช่วงล่างให้แน่นขึ้นและเพิ่มแรงตอบสนองของมอเตอร์ให้ทันใจมากขึ้น ขณะที่โหมด Track จะปลดล็อกสมรรถนะสูงสุดทั้งหมดของระบบไฟฟ้า เพื่อให้ผู้ขับได้สัมผัสพลังเต็มขั้น ระบบเบรกเป็นแบบดิสคู่ด้านหน้าและเดี่ยวด้านหลัง พร้อมเทคโนโลยี เอ บี เอส และระบบ Regenerative Braking ที่สามารถเก็บพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ทุกครั้งที่เบรกหรือลดความเร็ว Golden Trike ยังมาพร้อมระบบ Torque Vectoring ที่ช่วยควบคุมแรงขับเคลื่อนให้เหมาะสมกับแต่ละล้อ ลดอาการลื่นไถลและเพิ่มความมั่นคงแม้บนถนนเปียก หนึ่งในจุดเด่นของ Golden Trike คือระบบ Smart Stability Control ที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงโน้มถ่วงและความเอียงของตัวรถ ทำให้ผู้ขับสามารถเข้าโค้งแรงๆได้โดยไม่รู้สึกว่ารถจะพลิกคว่ำ นอกจากนี้ยังมีระบบ Balance Assist ที่ช่วยทรงตัวเมื่อรถจอดนิ่งหรือขับช้า ซึ่งเหมาะสำหรับการขับในเมืองหรือในสภาพจราจรติดขัด เทคโนโลยีภายในของ Golden Trike ยังล้ำหน้าไม่แพ้ดีไซน์ภายนอกระบบ Smart Display สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้โดยตรง รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้รวดเร็ว สามารถควบคุมทุกอย่างตั้งแต่เพลงไปจนถึงระบบนำทางผ่านคำสั่งเสียงง่ายๆ เช่น นำทางไปจุดชาร์จไฟฟ้าที่ใกล้ที่สุด หรือเปลี่ยนโหมดเป็นสปอร์ต Golden Trike ยังมีระบบ เอ ไอ Learning ที่เรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้ เพื่อปรับแต่งแรงตอบสนองของคันเร่ง การเบรก และระบบกันสะเทือนให้เหมาะสมกับสไตล์ของแต่ละคน ยิ่งขับมากระบบก็ยิ่งฉลาดขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบ Smart Helmet ที่เชื่อมต่อกับตัวรถแบบไร้สาย สามารถแสดงข้อมูลความเร็ว และการแจ้งเตือนต่างๆ บนหน้ากากหมวกแบบ เอช ยู ดี ได้โดยตรง ด้านความปลอดภัย Golden Trike ติดตั้งระบบช่วยเหลือขั้นสูงเช่น Collision Warning ที่แจ้งเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวางข้างหน้า ระบบ Blind Spot Alert ที่ใช้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตรวจจับมุมอับสายตา และระบบ Lane Keep Assist ที่ช่วยรักษาทิศทางเมื่อขับบนถนนยาวๆ ระบบทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกับกล้องและเซ็นเซอร์กว่า สิบแปด จุดรอบตัวรถเพื่อให้มั่นใจได้ว่าการขับขี่ทุกครั้งปลอดภัยสูงสุด ในด้านการออกแบบเพื่อการเดินทาง Golden Trike ยังมีช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายขนาดใหญ่พอใส่กระเป๋าเดินทาง สอง ใบ พร้อมช่องเก็บของเล็กๆ รอบคันเช่นใต้เบาะและบริเวณข้างพวงมาลัยพอร์ต ยู เอส บี-C และช่องชาร์จไร้สายมีครบถ้วนเพื่อความสะดวกสบาย เสียงก็เป็นอีกสิ่งที่ทีมพัฒนาให้ความสำคัญ Golden Trike มีระบบเสียงจำลองเครื่องยนต์แบบ Dynamic Engine Sound ที่สร้างเสียงเครื่องยนต์จำลองได้ สาม แบบคือ Classic Sport และ Silent ผู้ขับสามารถเลือกโหมดเสียงได้ตามอารมณ์ แม้จะเป็นรถไฟฟ้าแต่ยังคงได้อารมณ์การขับแบบมอเตอร์ไซค์จริง ๆ ในด้านประสิทธิภาพ Golden Trike สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับรถ สาม ล้อ ขณะเดียวกันระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว และระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะช่วยให้มอเตอร์และแบตเตอรี่ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้ในสภาพอากาศร้อนจัด สำหรับการเปิดตัว Golden Trike สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มจำหน่ายในยุโรปและอเมริกาในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก ก่อนจะขยายเข้าสู่ตลาดเอเชียในต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยจะมีรุ่นย่อยให้เลือก สาม ระดับได้แก่ Standard Grand Touring และ Limited Edition ราคาคาดการเริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์ หรือราว หนึ่งจุดห้า ล้านบาทไทย Golden Trike สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถ สาม ล้อแต่มันคือผลงานศิลปะบนล้อที่รวมเทคโนโลยีล้ำยุคเข้ากับความหรูหราในทุกรายละเอียด เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่าง ความเร็วและความสง่างามในคันเดียวมันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยสไตล์ และความรู้สึกของอิสระอย่างแท้จริง นี่แหละครับ สองพันยี่สิบหก Golden Price สัญลักษณ์แห่งความหรูหราและอิสรภาพบนท้องถนน ที่พร้อมจะเปลี่ยนทุกเส้นทางให้กลายเป็นประสบการณ์ใหม่ของชีวิต อย่าลืมกด Subscribe ช่อง RZ Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์สุดล้ำจากทั่วโลก แล้วพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าที่นี่คือ RZ Auto Review ช่องของคนรักยานยนต์และเทคโนโลยีแห่งอนาคตครับ